หาย เอ้า ตาย <laughs> อุ้ย โอเค โอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Cdogz LOL นะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Cdogz เอ้ยไม่ใช่ดิ วันนี้ก็มาเล่น Kaisa นะฮะ <laughs> โอเค วันนี้มาเล่น Kaisa นะครับผมนะ แล้วก็มากับนี่เลย skin ใหม่นะครับผมนะ อย่างสวยครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่น เรียกว่าเราจะออกนี้ก่อนเลยครับผม เราจะออกทางด้านของมานามูเนะฮะ มานามูเนะก่อนนะครับผมนะ แล้วก็เราก็จะออกทางด้านของลูเดนนะครับผมนะ เรียกว่ารูเดนมานะครับ แล้วเราก็จะออกไปในด้านของโฮลิซันเอาแล้วเพื่อนบวกกันแล้วฮะ แล้วเพื่อนบวกกันแล้วครับผม อะไรครับเนี่ยกำลังอันนี้เลย โอ้โห <laughs> นี่จะบอก Horizon Focus นะครับผมนะแล้วก็พอได้อันนี้ปุ๊บเราก็จะไปออก ลามาดอนนะครับผมนะ แล้วก็ค่อยตามด้วยStorm Surge นะครับผม อะไรประมาณนั้นฮะทุกคนฮะ อันนี้แผนการคร่าวๆนะ ใจเย็นได้ไหมเนี่ยตอดเป็นคนเดียวเหรอ
A moving target lives
เอ้า สวยอาถอกมาแล้ว เอถอกมาแล้ว เฮ้ย นี่ไง ตาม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  สวยเลยครับผม เอา <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ ดึงมาดิ สวย สวยครับ สวยครับผม โอ้โห skill แรกถ้ามันติดกับ passive แล้วด้วยคือแบบว่าแรงจัดเลยฮะทุกคน โอ้ย ไม่ถึง ไปอยู่ โอเค โอเค โอ้โห โดน เอ้ย ดึง โอเค โอ้โห มาอย่างนี้ก็ตุยดีครับ อุ้ย หายหมด อันแน่ เฮ้ย อันนี้ก็ได้ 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 อู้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 ไปแล้วจ้า โอ้ย อือหือ โอ้ยอันนี้ TP ลงมา เสียดายเลยอุตส่าห์หนีแล้วนะอย่างสวยแล้วทุกคน
Today.
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเอา จังหวะนี้สวย โอเคสวยเลยจ้า อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ บวกแล้ว บวกแล้วโอเค เอา โอ้โห โอเค ไปไปไป สวย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับพี่ ไม่โดนเฉย โอ้โห ไม่เข้าเลย โบ๊ะโอ้โห เริ่มเจ็บ อุ้ย โอ้โห อุ้ยเกือบตายเลยนะนั่น ผมมาแล้วครับ อุ้ย ไปจ้า โบ๊ะ นี่ นี่ โอ้โหไม่โดนได้ไงโอเคสวย โอเค เอา โบ๊ะ อุ้ย
Feed the beast. Or be it.
ได้ไงอ่ะโอ้โห อย่างมันเลยทุกคน แต่มี โอ้โห นี่โดนบอกเลย เอ้าโอ้โหไม่โดนได้ไงน่ะ โอ้ โอ้โห โอ้โหอากาลิเรียบร้อย โอเค โอ้โหเมื่อกี้อากาลินี่โดนนะ เรียบร้อย GG ปะเนี่ย โอ้โห บอกแล้วแพทนี้สายเวทมันมาครับทุกคน มามีใครเกิดไหมนี่ น่าจะ GG แล้วหรือเปล่านะครับผมนะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะฮะ นี่ มาแล้วไอ้ตะขาบ อุ้ยมันกินเราหรือเปล่า โอเค ว้าว
This is my place. Learn.
อุ้ย อุ้ย เอา เอา ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอเค โบ๊ะ บู โอ้โห แรงนะแรงนะ โบ๊ะโอ้โห ตะขาบตะขาบ ตะขาบมีผวานะอ่ะ เอาสเวนไป อุ้ยโอ้โหสุดระยะพอดี อุ้ยเสียดายครับเราเล่นแบบว่า ยิง skill 2ไปอย่างเดียวครับทุกคน ถ้ามันไปโดนแบบว่าตัวบางๆนะแล้วโดน stack โดนนะอย่างจินอย่างอากาลิอย่างนี้นี่คือแบบโอ้โหมี เก็บเหมือนกันนะทุกคน นั่น อุ้ยเสียดายจัง <laughs> เจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะ รักษาระยะดีๆครับทุกคนอุ้ยเจ็บ อุ้ยมา ต้องโดนต้องโดน นู่น โดนสักตัวแล้วโดนโอ้โหโดนไอ้ตะขาบ โดนไอ้ตะขาบ โดนไอ้ตะขาบอีกแล้ว มาขอตัวบางๆตัวบางๆไม่มาเลยทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม จังหวะนี้แล้วอากาลิอากาลิโอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้โหไปโดน น็อกอัพนะฮะ <laughs> โอเคยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เฮ้ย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  อืม
That's three.
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ
I can rid them of these monsters.
โอ้ หาย มาแล้วโอ้โหไม่โดน โอเค สวยเลย หุยไม่โดน โอเค เอาป้อมก่อนไหมเนี่ย โอเค สวย สวยเลย สวยเลย แค่นั้นแหละ อุ้ย อุ้ย เกือบ โอเค มาทีก็ตายกันที มาเร็ว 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 เออ อุ้ย แรงนะ แรงนะ แรงนะน่ะ หู ไม่โดนได้ไง อือหือ เอ้า ตาย <laughs> โอเค โอเค โอ้โห <laughs> อุ้ย ไม่โดน โอเค เฮ้ย ใจเย็นๆ ผมมาแล้วพี่ อุ้ย โอเค โอ้ย อุ้ย อยากช่วยมากๆ โอ้โห อยากช่วยมากๆเลย อู้ อุ้ย โอ้โฮทำอะไรได้ล่ะเนี่ย ว้าว GG <laughs>